สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วแกนนำม็อบคณะราษฎร ฟ้องศาลเอาผิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีสลายชุมนุมหน้ารัฐสภา ลูกเกดพร้อมนางอังคณา ยื่นฟ้องศาลแพ่ง เอาผิดตำรวจ เรียกค่าเสียหาย สาม ล้าน กรณีสลายชุมนุม หน้าสภา สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม นัดพิจารณากุมภาพันธ์ปีหน้า ที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว หรือลูกเกด แกนนำม็อบคณะราษฎร และนางอังคณานีละไพจิตร ตัวแทนกลุ่มปกป้องสิทธิมนุษยชน และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการสลายม็อบที่หน้าอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เก้า คน มายื่นฟ้องทางแพ่งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน สามล้านสองหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ทั้งนี้ทางกลุ่มได้ขอให้มีกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปิดกั้นขัดขวางและใช้กำลังสลายการชุมนุมโดยไม่เป็นไปตามกฎหมายและการชุมนุมสาธารณะและหลักสากล นางอังคณานีละไพจิตร ตัวแทนกลุ่มปกป้องสิทธิมนุษยชน เปิดเผยว่าวันนี้มาฟ้องเพราะมองว่าเหตุการณ์ขณะนั้นยังไม่มีผู้ชุมนุมและยังมีการสัญจรไปมาตามปกติแต่เจ้าหน้าที่กลับใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงทำให้ประชาชนในบริเวณนั้นได้รับผลกระทบถือเป็นการสลายการชุมนุมตั้งแต่ยังไม่ใช่เวลานัดหมายชุมนุมโดยผู้ฟ้องคดีทั้งหมดได้รับบาดเจ็บรวม เก้า ราย จึงมาขอความเป็นธรรมในวันนี้ โดยค่าเสียหายทั้งหมดเฉลี่ยคนละประมาณ สามแสน บาท และมีผู้เสียหายหนึ่งรายที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุด เรียกค่าเสียหาย สี่แสน กว่าบาท โดยได้นำหลักฐานเป็นภาพถ่ายมาและมีใบรับรองแพทย์แนบมาด้วย ขณะที่นางสาวชลธิชากล่าวว่าในช่วงเวลาดังกล่าวมีการประชุมสภาและยังไม่ได้เริ่มมีการชุมนุมแต่ตำรวจกลับปิดกั้นสิทธิเสรีภาพทั้งการตั้งแนวรั้วกันพื้นที่การใช้น้ำแรงดันสูงสลายการชุมนุมการกระทำดังกล่าวมองว่าผิดหลักสากลและต่อหลักกฎหมายโดยในวันดังกล่าวก็ไม่ได้มีการแจ้งหรือเจรจาเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความรุนแรงด้วยทำให้มีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและบาดเจ็บสาหัส สำหรับการฟ้องร้องในวันนี้จะเป็นการเรียกค่าใช้จ่ายการได้รับบาดเจ็บและค่าเสียหายที่ถูกละเมิดการเดินทางรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการถูกขัดขวางการใช้สิทธิและเสรีภาพเพราะมองว่าการที่ตำรวจตั้งเครื่องกีดขวางการใช้สิทธิในการชุมนุมนั้นความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนชุมนุมเราได้แจ้งการชุมนุมแล้วและจากเหตุการณ์ดังกล่าวตนเองกับผู้ชุมนุมประมาณหกคนถูกดำเนินคดีข้อหาพรบการชุมนุมสาธารณะและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นพนักงานอัยการว่าจะฟ้องหรือไม่ด้านอัมรินทร์ สายจันทร์ทนายความกล่าวว่าการมายื่นฟ้องวันนี้เพื่อยืนยันว่าการกีดขวางการใช้สิทธิเสรีภาพการชุมนุมจะต้องได้รับการตรวจสอบจากกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ได้รับการเยียวยาและเป็นการตรวจสอบการใช้อำนาจเพื่อไม่ให้เกิดการขัดขวางการชุมนุมเกิดขึ้นอีกตนคาดว่าคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานให้กับกรณีต่างๆ โดยในวันนี้ก็จะขอให้ศาลกำหนดมาตรการว่าต่อไปจะต้องไม่มีการใช้กำลังเข้ามาควบคุมดูแลการชุมนุมสาธารณะอีก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน โดยยืนยันว่าการชุมนุมในวันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้จะเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธสำหรับคดีนี้เคยได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง แต่ศาลปกครองกลางไม่รับฟ้อง จึงอยู่ระหว่างการอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด ทำให้ตัดสินใจถอนฟ้อง เพราะมองว่ามีความคลุมเครือขอบเขตอำนาจศาล และมายื่นศาลแพ่งแทนในวันนี้ เพราะทางอายุความการจะยื่นฟ้องคดีใหม่ต่อศาลยุติธรรม จะต้องยื่นฟ้องภายในระยะเวลาหนึ่งปี นับจากวันที่เกิดเหตุ ทั้งนี้ทางศาลแพ่งได้รับคำฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำที่พพานห้าสามสี่หนึ่งทับสองห้าหกสี่และนัดพิจารณาคดีครั้งแรกวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา เก้านาฬิกาต่อไป เส้นแบ่งการเมืองคำวินิจฉัยสิบพฤศจิกายนจุดจบหรือเริ่มต้น คำวินิจฉัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในกรณีของอานนท์รุ้ง ไม้ มีความแหลมคม หากคำปราศัยซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม หกสาม คือเส้นแบ่งสำคัญทางการเมือง คำวินิจฉัยวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสี่ ก็ยิ่งเป็นเส้นแบ่ง เป็นการขีดเส้นแบ่งทางความคิดและในทางการเมืองบรรดานักร้องที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ก็ย่อมจะบังเกิดความคึกคักและมีความพร้อมที่จะขยายผลดังกรณีที่จะขยายผลไปยังพรรคก้าวไกลอย่างรีบเร่ง ความแหลมคมเป็นอย่างมากของคำวินิจฉัยอยู่ที่การขยายผลทางการเมืองอย่างที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช้คำว่าพันธมิตรและเครือข่ายซึ่งหมายรวมและครอบคลุมไปยังบรรดาคดีอันเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหากมองว่าบทบาทของพรรคก้าวไกลเป็นพันธมิตรอะไรจะเกิดขึ้นเพราะสสของพรรคก้าวไกลจำนวนไม่น้อยไม่เพียงแต่ไปปรากฏตัวในการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายครั้งหากแต่ยังได้เข้าไปเอาตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องหาอย่างนี้จะหมายรวมและฟันธงว่าเป็นความผิดหรือไม่ยิ่งกว่านั้นที่น่าจับตาก็มิได้อยู่ที่นักร้องแต่อยู่ที่บรรดากิจกรรมอันเกิดขึ้นมาแล้วตัวอย่างง่ายๆคือคำประกาศแสดงการไม่ยอมรับต่อคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญจะมองและประเมินอย่างไรและกิจกรรมของราษฎรประสงค์ยกเลิกหนึ่งร้อยสิบสองจะทำได้หรือไม่เพราะในความเป็นจริงหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจำนวนคนที่แสดงการเห็นด้วยก็ทะยานจากหลัก สองแสน ไปสู่ หนึ่งล้านกว่าอย่างรวดเร็วและไม่หยุดยั้งถามว่าบรรดานักร้องจะมองปรากฏการณ์นี้อย่างไรความเชื่อโดยพื้นฐานคือทุกอย่างน่าจะสงบจบลงหลังคำวินิจฉัยแต่ถึงอย่างนั้นหากติดตามความเคลื่อนไหวไม่ว่าการตั้งข้อสังเกตของนักวิชาการทางกฎหมายหรือปฏิกิริยาทางสื่อโซเชียลมีเดียดูเหมือนว่ากรณี สิบ พฤศจิกายนน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่จบมากกว่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ